จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเรานะคะก็ขอแนะนำแนวทางเก่าสองสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณของเราในวันนี้ก็ขอแนะนำสูตรคำนวณเดินบนนะคะเดินบนสองสูตรที่เดินต่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางเก่าของเราทั้งสองสูตรนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างที่เดินต่อในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเราทั้งสองสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันต่อนะคะแนวทางของเรานะคะเดินก็เดินผ่านมาแล้วสี่ สี่ห้างวดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่ห้านะคะท่านผู้ชมก็เดินดีเหมือนกันนะคะสำหรับสูตรแนวทางนี้ก็ขอฝากการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็เดินดีนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับตัวเลขเด่นเดินบนในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะ ก็ เอาหลักหมื่นสองครั้งบวกหลักสิบบนบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้านะคะท่านผู้ชมคืองวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดนี้นะคะออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเราในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนจากสามตัวบนออกมาแล้วหนึ่งเจ็ดหนึ่งคืองวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราก็ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณเดินบนของเราในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหมื่นสองครั้งเจ็ดคูณสองสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะ จ้ะสำหรับวันนี้นะคะแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเราที่เดินต่อในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชม จ้ะขอฝากอีกสูตรหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเหมือนกันนะคะสำหรับแนวทางนี้ก็เดินผ่านมาแล้วตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมมาถึงงวดนี้เป็นงวดที่ห้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมจะเรามาดูกันต่อนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณของเราที่เดินต่อในสูตรคำนวณที่สองนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง จากสูตรของเรานะคะเอาหลักสิบบนบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่สามนะคะบวกหนึ่งคงที่ จ้ะ หลักสิบบนนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดนะคะสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะท่านผู้ชมสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม โอ้ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะคะสำหรับแนวทางนี้งวดที่แล้วนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะขอกราบประทานโทษด้วยนะคะลืมชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในงวดที่แล้วนะคะ ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขศูนย์และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้สามตัวบนนะคะออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาสองหลักนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกมาในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้นะคะก็ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อ สำหรับแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่หนึ่งตุลาขออภัยนะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมก็ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชมเลขสองและเลขสามนะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้จ้ะ แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนของเราที่เดินต่อในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสองสูตรที่เดินต่อของเรานะคะท่านผู้ชม จ้ะสูตรที่หนึ่งก็คำนวณได้เลขหนึ่งเลขสองและเลขสามและสูตรคำนวณที่สองก็คำนวณได้เลขสองและเลขสามสรุปนะคะสำหรับตัวเลขเด่นเดินบนของเราในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้ จ้ะก็ได้สามตัวเลขนะคะท่านผู้ชมหนึ่ง สองและสามนะคะเลขสองและเลขสามตัวชนของเรานะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนของเราที่เดินต่อในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้ทั้งสองสูตรของเรานะคะก็คำนวณได้สามตัวเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะคะสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเราก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันต่อนะคะท่านผู้ชม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ